ท่านกันแล้วกันครับ
สวัสดีค่ะ กับข้าวแลงมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ลาบปลาตอง ลาบปลาตองครับพี่น้อง ลาบเหนียว ลาบเหนียวเพิ่นว่านะคะ
ว่าเป็นหลังใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง
ปลาตองตัวเดียว แต่ว่าตำแล้วมันได้เต็มโคก
แม่น
น้ำปลาแดก หยอดน้ำข้าวต้มบ่อ้าย
แม่น หยอดน้ำข้าวต้มให้เพิ่นก่อนเด้อ
1,000 ครับ พี่น้องครับ
หยอดน้ำข้าวต้มเพิ่นนะพี่น้อง
นี่เป็นลำเพลินสายจวด มา มา อ้ายมากินข้าว กำลังเฮ็ดแนว
เอา พ่อไป
นะครับ ดีใจ
บ่ ยังบ่ได้อยู่ มันต้องอันนี้กว่านี้
ดีใจครับ ดีใจแฮง ดีใจแฮง
อันนี้มันยังเป็นตอนอยู่เนาะ
แม่น มันต้อง
น้ำปลาแดกเพิ่นจังสิบ่พ่อ
แม่น ต้องน้ำปลาแดกหมดนี่แหละจังสิได้ คิดว่า
จ้า จักหน่อย
เพราะอันนี้มันยังอัน
มันยังเป็นก้อนอยู่
มันยังเป็นก้อนอยู่ มันต้องแบบ
มันสิยังเป็นข้าวปากอยู่
แม่น ต้องอันนี้กว่านี้จังสิได้
มันต้องแบบคั่นมาหน่อยใหม่ๆ อะนะ เคี่ยวมาหน่อย
แม่นแม่น โอ้ย สิมาคั่นมาหน่อยจังได๋ดอกเว้ย
เคี่ยวมาหน่อย
จะได้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสร้างที่
ใส่ละหมกหม้อ หมกหม้อ หมกหม้อครับพี่น้อง อาหารแลง อันนี้หมกหม้อค่ะพี่น้อง โอ้ย ปลาเนื้ออ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อุ่นข้าว โอ้
นั่นนั่นบ่แม่นพอสิเกิด
ซิกแน่ เนี่ยค่ะ ไอ้ที่จริงน่ะเขาต้มอันนี้ได้ใส่น้ำปลาแดก ให้บ้าน
ครับผม ครับผม ทีมงาน
แต่มันบ่ได้ต้มที่เรา
น้องย่างดีครับพี่น้องครับ เอฟซีเป็ดน้อยครับ คุณอ้อมใจนะครับ
แต่
ว่า
สวัสดีพี่น้อง
คันต้มมันครับ ต้มสะดับปลาแดกมันจะดีเด้
แม่หยังค่ะ จุ่มกันคือเห็ดปวกแท้ สวัสดีค่ะ มาจุ่มกันคือเห็ดปวกแท้ ตุ่มจะพาเด็กน้อยเฮ็ดหยัง
เอ้ย
ช่วงนี้อากาศมันหนาวครับเลย
อากาศหนาวอยู่นำกันก่อนพี่น้องครับ
มีแต่คนตาเหลือกมองๆ แม่งๆ ปาโธ่
พี่น้องครับ ซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาเลยนะครับ พี่น้องครับ วันที่ 29 นะครับ เจอกันแน่นอนครับ
บัตรหยัง
ซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดครับพี่น้องครับ ทักมาที่เพจหมอลำเพชรลำเพลิน บัตรราคาเพียง 99 คะแนนนะครับ ร่วมผูกแขนน้องล่า และลูกๆ ทีมงานเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ สำหรับวันนั้นนะครับ ความสนุกความมันบนเวทีการแสดงนะครับ ที่หลากรสหลายลีลา ผลงานที่ทรงคุณค่า ผลงานที่เรา
มายามจังสิมันบ่เว้าคล่องตายแท้พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ
จากฐานความบันเทิงคนรุ่นใหม่สำนักงานเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ
เนี่ย ยามจังสิมาเว้าคล่องดีแท้พี่น้อง มายามขึ้นไปกับข่อยคือพากันกึกกักกึกกักกึกกักอยู่ มายามเอาจริงมันเป็นหยังมันคือบ่ได้เออ
เอา เฮ็ดอีพี
ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเฮา
รับเป็ดหน่อยเลยก็ดีครับ ครับ เอาพี่น้องครับ ทุกคอมเมนต์พระเอกตุ้มกับสิพยายามไล่อ่านให้ครบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เพิ่นอ่านไลฟ์สดพี่น้อง เพิ่นอ่านไลฟ์สดพี่น้อง รับรองว่าจะตาปีนคือข่อยแท้
ตามอีล่ามาเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ หลงฮักเพชรลำเพลินเข้าแล้ว ก็อีล่านี่ล่ะ วาสนา เอา โอเคครับ ดูแล
น้องกับข้าวแลงนะคะ ก็สิมีนี่นำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
ท่านครับ
บักหอยนะคะ เฮาอันนี้ไว้สิต้ม ต้มแล้วก็สิตำสู่พี่น้องกินนะคะ ตำหอยเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็
ผู้ใดว่างใส่เข้ามาได้เด้อ
แล้วนะคะ น้องบอลมาใส่ข้าวหน่อยลูก
รักน้องล่า โอ้ ขอบคุณ
ใส่เข้ามาได้ลูกๆ เลย
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แต่ว่ายังเป็นตอนอยู่ เอาใส่อีกอ้ายน้ำ
ติดตามให้แล้วครับ FC ปาน้อง FC เป็ดน้อย คุณสนธยา ชำนาญกิจครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม
อ๋อ
เอา
ออร่า ออร่า
ครับ ซื้อก่อน อลังการ มาก่อนได้นั่งหน้า มาช้าได้นั่งหลัง มาทีหลังมีหวังได้ยืนครับพี่น้องครับ
เบิดพอดี
เปิดวงมื้อใด FC ไดมอนด์ตามสาวหล้ามาดู อ๋อครับ อันนี้ยังบ่ทันได้ฮู้ความเคลื่อนไหวนะพี่น้องเนาะ
ใส่ลูกเขา
ติดตามให้
เออ ใส่หน่อยก็ได้ลูก
FC เป็ดน้อยขอบ
เอาน้ำไปบายน้ำเด้อ ดาดมือเด้อ เอาน้ำไปใส่น้ำ
อ้ายยา
กล้ามขึ้นแล้วพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด
เศร้าเงียบๆ เลย ทีมงาน
เศร้าแล้วเนาะ
มื้อนี้
เบิดอันใดเทลงเลย
บ่ มันมีกลาง
โอ้ มีกลางเลย
แอดมินจำเป็นแน่เด้อ เฮ็ดงานดีครับ ก็จะตอบเองว่า โอ้ ขอบคุณแอดมินนะครับ แอดมินจำเป็น
เอาละ ครัวเอา
ให้เป็ดน้อยสู้ๆ อ่ะ สู้ซอยกันครับ ซอยดัน ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนครับ
จังสีแม่มันจังได้สี
อ๋อ บ่าวหนองคายเคยผู้ไทยครับ เอาไปกันเนาะ สวัสดีจ้า ป้าด ช่องยูทูบของเรา เอาไปลงช่องหลายๆ
เต็มพอดี
ครับ น้องคำลาเป็ดน้อย เอา ขอบคุณเลยนะครับ
เร่งไฟขึ้นได้
แนว สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แม่แชนแนล กดติดตามให้แล้วด้วยครับ
นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับ
ติดตามช่องพระเอกตุ้มน้ำ
ลาบละขั่วนำเนาะ
สิขั่วได้ดิ
แซ่บ ขั่ว ขั่ว ขั่ว
น้องนั่นนำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ทุกๆ ช่องของทีมงาน พลพ เพชรลำเพลินเราด้วยนะครับ
บักพริกนี่บ่ทันได้ใส่
บักพริกใส่หลายเลยเด้
ใส่ละติ
ใช่ ใช่ครับผม
คือบ่เผ็ดบ่หยัง คือเป็นตาบ่เผ็ดแท้
ได้ตัวตึงมาอยู่นำปังแน่นอนครับ เป็ดน้อยครับ ติดตามให้แล้วครับนะ คงได้
รายการแล้ว
700 นะครับ เอา ใกล้แล้วพี่น้อง ถึงพันแล้วล่ะ FC ทั้งสองวงครับ พร้อมสนับสนุนรอยยิ้มนักสู้
ลาบปลาตอง
ว่าแต่นัวแซ่บเบิดละ
ก็จะเอาไปคั่ว ส่วนที่ไม่คั่วก็ผู้เฒ่าเพิ่นกิน
น้องล่าเป็ดน้อย
ปลาอ้วนปลาใช่เรือเพิ่นกินบ่
ขอบคุณหลายๆ ครับ อ่านเร็วๆ กัน โอ้ย พี่น้อง มันรั่วแห้ง แต่กี้มันบ่ค่อยมีปานใดก็พอได้อ่าน ได้เว้าจาไปนำกัน มาตอนนี้มันมีแต่อ่านคอมเมนต์อย่างเดียวครับพี่น้อง บ่ได้เว้ากับพี่น้องเลยปกติติดตามน้องเป็ดน้อยมาจากสาว
ก่อน
พี่น้อง
เพชรบ้านแพง ลำดับที่ 900
เคิ่งครกเลยบ่ยามลาบแล้ว
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครกว่ามันครกน้อยๆ เด้เนี่ยครับพี่น้องขา ครกบักใหญ่เลย ครกไซส์ใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ โอ้ สุดยอดเลยนะคะ เยอะมากพี่น้องขา อาหารน่าอร่อยมากนะคะ
FC น้องล่าช่วยกัน
ข้าวปุ้นก็ยังยังคือกันครับพี่น้องครับ ข้าวปุ้นก็เหลือนะคะ อันนี้ก็กำลังต้มหอยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ
จะดูเพชรลำเพลินเป็นครั้งแรก โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ
กำลังต้มน้องหอยค่ะพี่น้องขา เพื่อที่จะตำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตำหอยกินแซ่บๆ ค่ะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง ก็สิ เอ้า คือบ่มีไฟอันเปิดลงหน้าบ้านเฮาได้บ่ เสียบไฟแน่จ้า บรรยากาศยามแลงมืดก็คือพี่น้องค่ะ ค่ำมาแล้วคือมืดบุนี่พี่น้องเฮานะคะ ครับพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ขนส่งสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าสิมาไลฟ์สู่พี่น้องเบิ่งใหม่ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ